กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจ ติดตามผลการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ ทัณฑสถานหญิงสงขลา พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจ เพื่อสานต่อแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่ทรงต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำเป้าหมายทั่วประเทศ ไม่หวนกลับมาทำความผิดซ้ำหลังพ้นโทษ ณ ทัณฑสถานหญิงสงขลาพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจกล่าวว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงมีแนวพระดำริเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศหลายด้าน โดยเฉพาะการฝึกอบรมวิชาชีพ ให้แก่ผู้ต้องขังให้มีความรู้ติดตัวออกไป เพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวหลังจากพ้นโทษ เพื่อไม่ให้กลับมาทำความผิดซ้ำ
ดังนั้นคณะกรรมการกองทุนกำลังใจจึงสานต่อแนวพระดำริเพื่อให้โครงการดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเดินหน้าทำความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงผู้ประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมการปฏิบัติภารกิจโครงการกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆให้เกิดขึ้นแก่เรือนจำทัณฑสถานและผู้ต้องขังทั่วประเทศปัจจุบันเรือนจำที่เข้าร่วมโครงการกำลังใจมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง แห่งนะคะจากนั้นพลอากาศเอกสมคิดสุขบางได้หารือร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาและสถานประกอบการ สาม หน่วยงานประกอบด้วยร้านชบานวดเพื่อสุขภาพห้างหุ้นส่วนจำกัด S-Life Power และร้าน For You by นางสาวกนกวรรณทำเล็บเจลต่อขนตาที่ต้องการรับผู้พ้นโทษเข้าทำงานพร้อมทั้งมีการเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ต่างๆภายในศูนย์การเรียนรู้อีกด้วยค่ะ